สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำป๊อปคอร์นกันนะครับ มีเนย ป๊อปคอร์น
มีอะไรอีกลูก
เกลือ
ครับ น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
อย่างนี้ น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ครับผมอ่ะเริ่มเดี๋ยวแม่เปิดเตาให้
โอเค เริ่มแรกก่อนก็ใส่เนยลงไป
ถือมาทั้งถ้วยเลยครับลูก
ใส่เนยนะครับ เนยลงไป นะครับ
จากนั้นพี่ต่อคนเนยให้ละลายครับ ได้ยัง
ได้แล้วครับ เดือดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะใส่ป๊อปคอร์นกันนะครับ เดือดแล้วครับ
ครับผม
แล้วจากนั้นก็คนนะครับ
วางไว้ที่เดิม
ปิดให้สนิทกันนะครับ นี่นะครับ กำลัง น่ากินมาก ตอนนี้ก็ได้ป๊อปคอร์นแล้วนะครับ และตรงนี้ก็เหลือย้นกันนะครับ
นี่ลูก
วันนี้ก็จะทำคาราเมลกันต่อนะครับ
ใส่เนยลูก
โอเค
เอาน้องเขี่ยลงได้ เอาถ้าพี่เอามาคนเนยให้ละลาย
โอเค
ใส่อะไรต่อ
ตอนนี้ ใส่น้ำตาลปิ๊บ
ครับ ถือขึ้นมาทั้งถ้วยครับ น้ำตาลทรายมาใส่
นี่น้ำตาล
ใส่เกลือ คนให้ละลายเข้ากัน บอกเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็เราก็จะคนให้ละลายเลยนะครับ
คนให้ละลายนะครับ
ได้ยังลูก
ได้แล้ว ตักลงให้เยอะๆใช่ไหม
ครับตักลงแล้วไม่ตักก็คนครับคน คลุกเคล้าให้เข้ากัน บอกเพื่อนๆ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
มันจะแข็งก่อนมาแม่ช่วยนะ
แม่คะ
เสร็จแล้วชิม
อร่อยไหม อร่อยมากเลยสิต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านด้วย อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
วันนี้เสร็จเรียบร้อยหรือยังลูก
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
บอกลาท่านผู้ชมหน่อยสิไปต่อ
สำหรับวันนี้ก่อนนะครับลาไปก่อน บ๊ายบาย